สวัสดีค่ะ เขารู้สึกปลื้มมากๆเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นเวทีได้เสียงตอบรับและเสียงปรบมืออันล้นหลามจากพี่น้องชาวพิษณุโลกรวมถึงนักท่องเที่ยวในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่คืนสุดท้ายแล้วของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก กับ โขนในวังเรื่องรามเกียรติ์ชุดมหิทธิฤทธิ์พระพิษณุณบรสถานพระราชวังจันทร์แห่งนี้ดิฉันปุรดามิ่งขวัญรับหน้าที่พิธีกรและรับใช้พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกท่านอีกหนึ่งคืนด้วยกันค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ2 คืนที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับจากทุกๆท่านอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นท่านที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่ค่ะที่มาที่นี่พระราชวังจันทร์รวมไปถึงท่านที่ติดตามผ่านทาง Facebook Streaming Live ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็นจากแฟนเพจ Facebook ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงโขนในวังแฟนเพจด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะนำเสนอกับชื่อตอนว่าทศกัณฐ์สิ้นฤทธิ์2 คืนที่ผ่านมาเราได้รับทราบตั้งแต่ความเป็นมาจุดเริ่มต้นของพระรามแล้วก็สำหรับทศกัณฐ์นะคะและรวมไปถึงเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาก็ได้เห็นการแปลพักรวมไปถึงการยกทัพข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อทำศึกอย่างยิ่งใหญ่ค่ำคืนนี้ท่านจะได้เห็นศึกอย่างยิ่งใหญ่ของทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่าย อธรรมแล้วก็ฝ่ายธรรมะกันด้วยนะคะรวมไปถึงต้องขอบคุณผู้จัดงานที่เมตตาในการจัดงานดีๆแบบนี้ปรบมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกของเราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณท่านวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะรวมถึงท่านนายกอบจของเราวันนี้เดินทางมา เรียกว่านั่งชมกันวันสุดท้ายกันด้วยนะคะรวมไปถึงวันนี้หลายท่านต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะสำหรับการแสดงของเรา ประมาณ3 ชั่วโมงค่ะเราจะมีนามานั่นก็หมายถึงท่านจะเห็นเทวดานะคะสองท่านที่จะมาพูดคุยแล้วก็เรียกได้ว่ามาสรุปแล้วก็เล่าให้เราฟังว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นคือยังไม่จบนะคะ ทุกท่านสามารถนั่งรับชมได้ตลอดการจัดงานในวันนี้จนถึงเวลาประมาณ 22:20 น.โดยประมาณค่ะ หากที่นั่งไม่เพียงพอด้านซ้ายมือเราจัดทำที่นั่งรวมถึงจอ LED ขนาดยักษ์ให้ท่านได้ชมใกล้ชิดเสมือนท่านอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเช่นกัน รวมไปถึงนะคะบริเวณ backdrop ของเราเรามี เจ้าที่ที่แต่งชุดเป็นหนึ่งตัวละครของโขนวันนี้ ให้ท่านนั้นได้สามารถเก็บภาพความประทับใจได้เช่นกัน ตลอดการจัดงานในวันนี้ วันนี้มันถึงวันสุดท้ายที่เราเรียกได้ว่าอยู่ด้วยกัน แล้วก็เราจะมาส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งทางอบจของเรานั้นได้ยืนหยัดแล้วนะคะว่าเราจะช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมสนับสนุนสำหรับการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรมอันดีรวมถึงการแสดงที่เรียกได้ว่าโขนนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ เมื่อปี 2561 เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้โขนตลอด 3 วัน 3 คืน ท่านจะเห็นนะคะว่าเรามีนักแสดงจากสำนักการสังคีต กรมศิลปากรทั้งหมด 200 ชีวิตด้วยกันที่ให้ความกรุณามาแสดงที่นี่กับพิษณุโลกของเราค่ะ A very good evening, distinguished guests, esteemed executives, ladies and gentlemen. Phitsanulok Province, I would like to warmly welcome you to one more night about for โขนในวัง one of spectacular performance, Thai traditional mask dance, which is stunning and located here at the Holistic Jan Royal Palace here. I am Buddha Mingkon Orca Ot. It is my great honor to serving you one more night and one more evening to be your host throughout for a wonderful and spectacular evening right here. Ladies and gentlemen, Khon, one of the intangible cultural heritage in humanity in 2018, recognized by UNESCO, and Phitsanulok Provincial Administrative Organization admitted we try to convey, support, promote a tourism program for the province and this area to be exchanged and would like to pass on to the future generations. And this is the reason all 200 live from the office Music and Drama, Fine Art Department to gathering around and perform for 3 days and 3 episodes for 3 captivating story. And hope that tonight is the last night to know all the story about Khon or Ramakien in Thai tradition. And I believe that you all enjoy. Please sit back and watching for every single version on this as well. ทุกท่านคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันนะคะ ว่าตลอด